ว่ากันว่าหนึ่งในสิ่งที่ทำให้เรื่องผีนะครับมันมีความน่ากลัวขึ้นมาอีกเท่าตัวก็คือถ้าหากว่าเรื่องผีเหล่านั้นเนี่ยมันมีที่มาจากเหตุการณ์ซึ่งได้เกิดขึ้นมาจากเรื่องจริงครับยิ่งถ้าหากเป็นเรื่องอะไรที่ได้อยู่ใกล้ๆตัวเรามากอย่างเช่นสถานที่ที่เราต้องไปทุกวันแบบบ้านหรือโรงเรียนอะไรแบบนี้นะมันก็จะทำให้เรื่องนั้นเนี่ยมันมีความน่าสยิวขึ้นเป็นคูณสองกันเลยทีเดียวนะครับ ดังเช่นเรื่องราวในวันนี้แหละครับที่มันเป็นเรื่องของห้องแถวห้องหนึ่งที่มีคนได้มาเช่าอยู่นานกว่าหลายสิบปีนะครับแต่ถ้าว่าแต่ละผู้เช่าที่ได้เข้ามาเนี่ยพวกเขานะครับก็ไม่เคยรู้เลยว่าไอ้ห้องเช่าแห่งนั้นเนี่ยมันได้เคยมีเรื่องสยองเกิดขึ้นครับโดยเรื่องราวในวันนี้เนี่ยมันก็จะได้เริ่มต้นจากตึกร้างแห่งหนึ่งห้องเล็กๆนะครับที่ดูเผินๆแล้วเนี่ยก็เหมือนกับจะเป็นห้องแถวที่ไม่ได้มีคนมาเช่าอาศัยหรือว่าถูกทิ้งร้างอยู่นานนะครับแต่ถ้าว่าพอจะไปถามกับคนในย่านว่าพี่ที่นี่มันมีอะไรเหรอทำไมมันถึงได้ถูกทิ้งร้างนะครับคนที่นี่นะครับก็มักจะส่ายหัวแล้วก็เล่าว่าถ้าเป็นไปได้ก็อย่าไปยุ่งกับห้องแถวนี้เลยดีกว่าเพราะว่าที่อาคารแห่งนี้นะหลังจากที่มันได้สร้างเสร็จขึ้นมาไม่นานเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันมีคำสาปอะไรมาลงยังตึกแห่งนี้นะที่ก็ทำให้ทุกๆคนที่เข้ามาทำธุรกิจนะที่นี่เนี่ยก็ล้มคอมเมนต์หน้าคว่ำไม่เป็นท่าต้องเก็บกระเป๋าออกไปโดยด่วนแทบทุกรายเลยแล้วกว่าครึ่งหนึ่งของคนที่ได้มาอยู่นะที่นี่นะก็จะต้องเจอความตายแบบเรียงตัวเลยกันทีเดียวที่ไอ้การตายนี่เนี่ยมันก็ไม่ใช่การตายแบบแก่ธรรมดาด้วยนะเพราะว่าพวกคนเหล่านั้นเองบางทีเนี่ยก็ยังเป็นคนหนุ่มๆสาวๆแล้วก็ยังมีร่างกายที่แข็งแรงกันอยู่ทั้งนั้นเลยแต่หลังจากที่พวกเขาได้เข้าไปอยู่บ้านหลังนั้นไม่นานเท่านั้นแหละมันก็เหมือนกับมีอะไรบางอย่างนะจะทำให้พวกเขาได้จบชีวิตลงหมดเลยโดยมันก็จะมีข่าวร่ำข่าวลือกันนะครับว่าไอ้สาเหตุทั้งหมดของเรื่องแปลกๆเนี่ยมันก็อาจจะมาจากกำแพงลึกลับอันหนึ่งที่ได้ซ่อนอยู่ณห้องใต้ดินของตึกแถวแห่งนี้ก็เป็นได้นะครับแต่ด้วยความที่ว่าที่ที่นั่นเนี่ยมันก็ไม่มีใครเข้ามานานแล้วไงบวกกับว่ามันก็เป็นเรื่องเล่าที่คนเขาพูดกันปากต่อปากมาตลอดหลายปีโดยที่ไม่ได้มีใครเข้าไปดูชมยังใต้ตึกแถวนั้นเลยนะครับมันก็เลยไม่มีใครรู้เลยว่าไอ้เรื่องกำแพงที่เขาได้กล่าวขานกันมาเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องแต่งประการใดครับคืออาจจะแต่งมาให้สร้างคนกลัวภายหลังเพื่อไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับตึกแถวนี้ก็ได้ใช่ไหมซึ่งเมื่อพูดแบบนี้เองนะครับมันก็ทำให้แอดนึกขึ้นมาได้เลยว่าแอดยังไม่ได้พูดเปิดรายการ คือยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับรายการสำหรับคนที่ชอบเรื่องราว dark ๆแล้วก็จังไรจากทั่วโลกฮะที่บางคนบอกไม่ใช่ฮะแอดที่ผมได้มาหาแอดเนี่ยไม่ใช่เพราะความ dark หรอกแต่ผมก็มาฟังแอดทุกวันเพราะว่าจะรอแอดร้องว่า ไม่งั้นผมจะนอนตาไม่หลับนะครับก็ยังไงก็เถอะมาดูช่องเราแอดก็ดีใจแล้วละครับแต่เอาเป็นว่าเรากลับมาเข้าของเรื่องเรากันต่อดีกว่าที่ก็จะมาเริ่มไขคำตอบกันตั้งแต่ว่าอะไรกันเนาะที่มันได้ทำให้สถานที่แห่งนี้เนี่ยมันได้มีความหลอนแล้วก็ลึกลับซะขนาดนั้นนะครับแล้วอะไรกันคือสาเหตุที่ทำให้คนที่ได้เข้ามาอยู่นี้เนี่ยเขามีอันเป็นไปตามๆกันเป็นแถบๆเลยโดยแอดก็จะต้องขอพาเพื่อนๆย้อนไปเล่าตั้งแต่สมัยที่ตึกแห่งนี้เนี่ยมันได้ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ๆเลยนะครับก็คือสักประมาณช่วงยุค 80 ตอนปลายๆเนี่ยที่ว่ากันว่าในตอนนั้นนะครับห้องแถวแห่งนี้เนี่ยก็ยังเป็นเพียงแค่ร้านเครื่องเขียนเล็กๆนะครับที่ได้ตั้งอยู่ยังย่านอึนนัมดงซึ่งอยู่ในเมืองโซลหรือว่าเมืองหลวงของเกาหลีใต้นะครับที่หลังจากเจ้าของร้านเครื่องเขียนก็ได้เปิดร้านมาสักพักเนี่ยก็เหมือนกับว่าเจ้าของร้านแกรวยและไม่อยากจะทำอะไรแบบนี้ไงอยากจะไปเป็นเสือนอนกินมากกว่าครับดังนั้นเองเจ้าของร้านขายเครื่องเขียนนี้เนี่ยก็เลยคิดที่จะปรับปรุงตัวตึกของเขาใหม่นะครับจากที่มันเป็นเพียงแค่ร้านขายเครื่องเขียนชั้นเดียวเนี่ยเขาก็จะดัดแปลงให้มันกลายเป็นตึกแถว3ชั้นเลยนะครับ ที่ก็จะให้ผู้เช่าเนี่ยเอาห้องแถวแห่งนี้มาใช้เป็นห้องแถวทางการพาณิชย์นะครับหลังจากนั้นก็จะค่อยๆกินตังค่าเช่าไปแทน คือไอ้ห้องแถวที่ว่าเนี่ยถ้าหากใครยังนึกภาพไม่ออกนะครับก็ให้เราลองนึกถึงภาพพวกห้องแถวอะไรตามย่านชุมชนในบ้านเมืองเราก็ได้ครับที่มันเหมือนกับจะมีด้านล่างอ่ะเป็นร้านค้าเสร็จแล้วพอขึ้นไปด้านบนนะครับก็จะเป็นที่อยู่อาศัยของผู้เช่าคนนั้นๆแหละครับแต่ถ้าว่าความพิเศษของห้องแถวเช่านี้ก็คือมันจะมีห้องใต้ดินอยู่ด้วยนะครับที่จะสามารถนำมาดัดแปลงเป็นห้องเก็บของหรือว่าอะไรต่างๆอยู่ได้นานาเลยที่ก็นั่นแหละครับพอสร้างเสร็จปุ๊บเนี่ยเจ้าของตึกแถวคนนี้นะครับก็หาคนมาเช่าอยู่เลยซึ่งก็หาได้ในระยะเวลาไม่นานด้วยนะที่ชายคนแรกซึ่งได้มาเช่าเนี่ยก็จะเป็นชายชราอายุประมาณ56ปีนะครับที่ชื่อว่าจองดงอันซึ่งชื่อเนี่ยไม่ต้องไปจำมันหรอกนะครับเพราะเดี๋ยวตัวละครในเรื่องนี้เนี่ยจะมีเยอะมากฮะเอาเป็นให้รู้เพียงว่าชายคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนผู้เช่าคนแรกก็พอนะครับที่เขาเนี่ยก็จะมีความฝันอย่างใหญ่ยิ่งเลยในการที่จะเติบโตไปเป็นดีไซเนอร์นะครับเขาก็เลยได้ย้ายเข้ามายังห้องเช่าแห่งนี้เพื่อที่จะเปิดร้านตัดเสื้อครับมีชื่อร้านว่าเจลิซ่าในปี 1992 นะครับแหมคือมาก่อนการมากครับลิซ่าตอนนั้นยังไม่รู้เลยว่าไปเกาหลีแล้วหรือยังนะครับ แต่ก็เอาเป็นว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับที่ว่ากันว่ากิจการการตัดเสื้อของชายคนนี้เนี่ยมันก็ได้ดำเนินไปแบบไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่ครับคือนอกจากที่เขาจะหาเงินมาบริหารมาหมุนมาจ่ายค่าเช่าร้านไม่ทันแล้วนะเฮียคนตัดเสื้อคนนี้นะครับก็ยังต้องมาประสบปัญหากลายเป็นบุคคลล้มละลายด้วยครับเนื่องจากว่าเขาเนี่ยไปเซ็นค้ำประกันให้กับเพื่อนคนหนึ่งของเขานี่แหละที่ก็มีหนี้สินกว่าหลายร้อยล้านวอนเลยนะครับคือถ้าจะตีเป็นเงินไทยก็น่าจะสักประมาณ20กว่าล้านบาทนะมั้งครับตัวเลขกลมๆนะที่ตัวเลขเยอะประมาณนี้เนี่ยก็ไม่รู้นะครับว่ามันจำเป็นจะต้องทำงานกว่าสักอีกกี่ปีกี่ชาติถึงจะได้เงินมาชดเชยในส่วนนี้นะครับ นั่นเองแหละมันก็เลยได้ทำให้อาเฮียเจ้าของร้านตัดเสื้อคนนี้นะครับแกเริ่มมีความเครียดขึ้นมาขนาดหนักละ จนกระทั่งเฮียแกนะครับต้องขอลาตัวเองไปวิปัสสนาธรรมหรือว่าไปทำกิจกรรมทางศาสนาอะไรอยู่ยังหอสวดมนต์ต่างจังหวัดนะครับโดยที่ทิ้งให้ลูกน้องคนสนิทของเขาเนี่ยดูแลร้านตัดเสื้อของเฮียไปครับซึ่งอันนี้เนี่ยแอดก็ไม่แน่ใจนะว่าไอ้หอสวดมนต์ที่เขาได้ไปเนี่ยมันเป็นหอหน้าตายังไงแต่ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องไปสนใจมันหรอกครับเพราะว่าในที่สุดแล้วเนี่ยก็เหมือนกับว่าทางธรรมนะครับจะช่วยขัดเกลาจิตใจของอาเฮียคนนี้ไม่ได้ครับเนื่องจากว่าในเวลาต่อมาเนี่ยมันก็มีข่าวว่าอาเฮียเจ้าของร้านตัดเสื้อคนนี้นะครับแกได้เดินทางไปกดปุ่มชัตดาวน์ตัวเองทิ้งลงแล้วซะงั้นฮะ ที่สาเหตุซึ่งเขาได้จากไปเนี่ยเอาจริงๆในตอนนั้นมันก็ไม่มีใครรู้หรอกนะครับว่าเขาได้ทำไปเพราะอะไรครับแต่ก็ขอให้เพื่อนๆได้จำเหตุการณ์การฆ่าตัวตายครั้งนี้เอาไว้ให้ดีๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีผลต่อเรื่องราวในภายหลัง แต่ถ้าว่าก่อนจะไปถึงตอนนั้นเนี่ยเราก็มาดูกันดีกว่าว่าเรื่องราวมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อกับห้องแถวห้องนั้นครับที่เฮียแกเนี่ยได้ทิ้งไว้แล้วไม่จ่ายค่าเช่านะครับก็คือพอเวลามันผ่านไปไอ้ลูกน้องคนสนิทของเฮียแกเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะบริหารตังเอาเงินมายังไงมาจ่ายค่าเช่าห้องนะครับจนสุดท้ายเนี่ยก็เลยต้องทำการปิดร้านตัดเสื้อนั้นไปแล้วเจ้าของตึกแถวที่ให้เช่านี้เนี่ยก็ต้องไปหาผู้เช่ารายใหม่มาครับที่ผู้เช่ารายใหม่ซึ่งจะมาในรอบนี้เนี่ยก็จะเป็นหญิงคนหนึ่งนะครับที่ก็คิดจะมาดัดแปลงห้องใต้ดินของตึกแถวเนี่ยให้เป็นเหมือนกับโรงงานผลิตไหมพรมครับเพื่อที่เธอเนี่ยจะเอาใช้ถักพวกผ้าพันคอหรือว่าเสื้อกันหนาวอะไรนะครับแต่ทว่าก็อีกเช่นเคยครับเมื่อผ่านไปไม่ถึง2ปีเลยธุรกิจการทอผ้าของเธอนะครับมันก็ไปไม่รอดครับจนทำให้หญิงคนนี้เนี่ยต้องส่งต่อตึกแถวนี้ให้กับชายผู้เช่าอีกคนหนึ่งที่แซ่ฮันนะครับโดยครานี้เนี่ยชายซึ่งแซ่ฮันนะครับก็ได้ดัดแปลงเอาโรงงานแห่งนี้เนี่ยให้กลายมาเป็นร้านขายเสื้อผ้าอีกรอบหนึ่งนะครับคือครานี้เนี่ยจะไม่ใช่ร้านตัดเสื้อแล้วนะแต่ว่าจะเป็นร้านแบบที่ขนของมาแล้วก็มาขายไปนะครับดังนั้นเองเขาก็เลยจำเป็นจะต้องมีการเก็บสินค้าเอาไว้อยู่เยอะแยะยังห้องใต้ดินของบ้านนี้ใช่ไหมครับแต่ทว่าก็เป็นเวลานั้นเองแหละครับที่เฮียฮันหรือว่าผู้ที่ได้มาเช่าห้องรายที่3นะครับเขาได้เจอกับอะไรที่แปลกประหลาดเป็นครั้งแรกครับคือเฮียฮันคนนี้เนี่ยเขาได้เล่าว่าทุกๆครั้งเลยนะครับเวลาซึ่งเขาจะเดินเอาของขึ้นไปเก็บหรือไปหยิบของจากห้องใต้ดินเนี่ย เฮียแกก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียวครับคือเหมือนจะมีใครเนี่ยมาเดินตามเขาอยู่ตลอดเวลาเลยแต่ถ้าว่าพอหันหลังควับกลับไปหรือว่าหันซ้ายหันขวานะครับ ก็ปรากฏว่าเขาไม่ได้เห็นใครเลยครับคือไม่มีให้เห็นแม้กระทั่งเงานะครับเฮียแกก็เลยไม่ได้ใส่ใจอะไรเลยคิดว่าไอ้เรื่องที่เขาเห็นนะครับมันก็จะเป็นเรื่องที่แบบเขาคงหลอนไปเองละมั้งบวกกับว่าในตอนนั้นนะครับมันก็มีสิ่งที่น่ากลัวมากกว่าผีอีกครับก็คือเฮียแกเนี่ยแทบจะไม่มีตังมาจ่ายค่าเช่าตึกแถวแห่งนี้แล้วครับเนื่องจากว่าพอหลังจะมาเปิดกิจการที่นี่นะมันก็ขายอะไรไม่ดีเลยซึ่งเมื่อฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยแอดก็ว่าเพื่อนๆน่าจะเห็นแพทเทิร์นอันหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับทุกคนได้ตลอดแล้วนะก็คือไม่ว่าจะเป็นใครทำธุรกิจอะไรก็ตามนะครับพอย้ายเข้ามาอยู่ยังตึกแถวแห่งนี้เนี่ยธุรกิจของพวกเขานะครับก็เหมือนกับจะไม่สามารถเติบโตได้ตลอดเวลาเลยคือเหมือนจะมีอะไรมาขัดขัดไว้ว่างั้นเถอะแต่ทว่านี่เองเนี่ยก็เป็นเพียงแค่เรื่องเริ่มต้นเท่านั้นนะครับเพราะว่าความน่ากลัวของเรื่องนี้เนี่ยมันจะอยู่ในช่วงต่อมานี่เองนะก็คือช่วงของผู้เช่าห้องรายต่อไปนะครับที่ก็มีชื่อว่าแม่นางคิมครับซึ่งว่ากันว่าแม่นางคิมผู้นี้เนี่ยเธอได้เจออะไรสาหัสมากกว่าผู้เช่ารายอื่นๆเยอะมากเลยครับก็คือในตอนที่เธอได้เข้ามายังห้องแถวนี้ใหม่ๆนะครับเธอก็จัดแจงเปลี่ยนให้ห้องแถวเนี่ยกลายเป็นโรงผลิตเสื้อกันหนาวอย่างย่อมๆนะครับที่เธอก็ได้นำพนักงานเข้ามาถึง9คนเลยทีเดียวมานั่งแบบเย็บผ้าอะไรกันในนั้นแหละซึ่งพนักงานแต่ละคนนะครับก็จะเป็นพนักงานหนุ่มสาวที่มีร่างกายแข็งแรงกันทั้งนั้นเลยนะครับแต่ทว่าหลังจากที่ได้ทำงานผ่านไปเพียงแค่ปีกว่าเท่านั้นเองนะครับ อยู่ๆเนี่ยมันก็มีพนักงานถึง3คนนะครับได้เกิดมีอาการเจ็บป่วยขึ้นแล้วก็ล้มเสียชีวิตติดต่อกันตามๆไปเลยนะครับอย่างเช่นว่ามีคนหนึ่งเนี่ยก็ได้ป่วยเป็นมะเร็งตับเป็นมะเร็งตับได้ไม่นานอีกคนก็เป็นมะเร็งปอดและคนสุดท้ายเนี่ยก็ได้มาจากไปเพราะว่าอุบัติเหตุทางรถยนต์อีกนะครับนอกจากนั้นเองก็ยังไม่พออยู่มาวันหนึ่งนะครับก็มีเพื่อนของอาเจ้ผู้เช่านี่แหละได้มาตายไปหลังจากที่เพื่อนนะครับได้แวะเวียนมาเยี่ยมยังห้องแถวแห่งนี้ไม่นานเองครับก็เลยทำให้ไอ้ตึกแถวหลังนี้เนี่ยมันเริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมาในหมู่ชาวบ้านในละแวกแล้วครับว่ามันเป็นตึกอาถรรพ์ไม่พออยู่ไปอยู่มานะครับพนักงานหลายๆคนที่ได้ทำงานอยู่ยังห้องแถวแห่งนี้เนี่ยบอกว่าในช่วงระหว่างที่เขากำลังทำงานหรือว่าเดินไปยังห้องใต้ดินนะครับเขาก็มักจะเห็นเงามืดๆของใครก็ไม่รู้ครับเดินวูบผ่านไปที่ตอนแรกเนี่ยเขาก็คิดว่าคงแค่ตาฝาดไปเองละมั้งแต่ถ้าว่าพอเอามาคุยกับพนักงานคนอื่นๆนะครับก็พบว่าคนอื่นๆมันก็ได้เห็นมาเหมือนกันครับคือแบบนี้เนี่ยมันไม่น่าจะใช่ตาฝาดแล้วละมั้งนอกจากนั้นเองนะครับก็ยังมีพนักงานบางคนเนี่ยได้โดนผีมาอำระหว่างที่เขากำลังหลับกลางวันอยู่ด้วยครับหรือว่าบางคนเนี่ยก็มีการฝันร้ายๆซ้ำๆกันที่ภาพในฝันนะครับพวกเขาก็จะเห็นเป็นเงาลางๆเหมือนกับเป็นเงาของผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่งนะครับ มายืนอยู่ยังหน้าพวกเขาที่ก็แบบมาทำการโบกไม้โบกมือราวกับว่าอยากจะบอกอะไรสักอย่างก็ไม่รู้แต่ก็พูดไม่ได้นะครับ คือมันน่ากลัวจนกระทั่งบางคนนะครับเขาถึงเดินทางไปลาออกกับอาเจ้เจ้าของโรงงานเลยแบบอาเจ้ครับอาเจ้คะหนูขอลาออกนะคะเพราะว่าหนูเนี่ยได้เห็นผีมาหลายครั้งเลย ซึ่งพอพนักงานมาพูดแบบนี้นะครับมันก็ได้ทำให้อาเจ้ผู้ที่ไม่เชื่อเรื่องผีเนี่ยถึงกับยั่วมากเลยครับต่อว่าพนักงานไปต่างๆนานาว่าเอ๊ะอะอยู่แบบนี้จะมาขอลาออกจากงานได้ยังไง พวกเธอเนี่ยมันไม่ไร้ความรับผิดชอบกันไปหน่อยเหรอฉันจะบอกให้นะฉันไม่หักเงินเดือนพวกเธอก็ดีซะเท่าไหร่แล้ว เพราะว่าไอ้การที่พวกแกได้เห็นผีน่ะมันก็เกิดจากการที่แกได้ตาฝ้าฟางนี่แหละวันๆนั่งเล่นแต่มือถือนั่งเล่นกล้อง VR ใช่ไหมไม่รู้จักใส่แว่นถนอมสายตาอะไรกันบ้างอย่างออฟตัสเนี่ยฉันบอกกี่ครั้งแล้วใช่ไหมฮะว่าให้ไปหามาใส่ช่องทางซื้อเนี่ยมันก็ไม่เห็นจะยากเลยแค่กดเข้าไปยังลิงก์ข้างใต้คำบรรยายของอะไรนะไอ้ช่องแมวชมพูที่มันชอบเล่าเรื่องจังไรเลยพวกเนี้ยมันก็มีให้ซื้อกันแล้วหนำซ้ำเนี่ยมันก็ยังมีโค้ดส่วนลด FNDiary ด้วยทำไมพวกแกไม่รีบไปซื้อกันนะ แต่ว่าทางพนักงานนะครับก็ได้ยืนยันจริงๆว่าไอ้สิ่งที่เขาได้เห็นมายังห้องใต้ดินเนี่ยมันไม่ใช่ว่าพวกเขาตาฝาดหรือตาฝ้าฟางไปจริงนะครับแต่ว่ามันจะต้องเป็นเรื่องผีอย่างแน่นอนเลยครับพนักงานเหล่านั้นก็เลยได้ช่างเจ้เจ๊จะโม้อะไรไปยังไงก็ขอลาออกครับแล้วหนำซ้ำลาออกอย่างเดียวไม่พอนะครับก็ยังได้เอาเรื่องผีๆต่างๆเนี่ยไปป่าวประกาศให้กับมนุษย์ป้าทั่วย่านได้ซาบซึ้งกันด้วย เมื่อมันยิ่งมีเรื่องราวเหล่านี้เล่าขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยไอ้ชื่อเสียงของตึกแถวแห่งนี้นะครับมันก็ยิ่งดูแย่ลงไปแย่ลงไปรวมถึงทำให้กิจการของแม่นางผู้เช่าคนนั้นเนี่ยแย่ด้วยว่าแบบอย่าไปซื้อเสื้อจากโรงงานผีอะไรแบบนั้นเลยนะครับดังนั้นเองอาเจ้ผู้เช่าผู้นั้นเนี่ยที่เหมือนกับจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องผีอะไรนะเธอก็เลยไปลองของด้วยตัวเองเลยครับก็คือเธอเนี่ยได้ย้ายเอาตัวเองลงไปนอนยังชั้นใต้ดินของบ้านหลังนี้ครับเพื่อให้มันรู้เลยว่ามันจะมีเรื่องอะไรลี้ลับอย่างที่ทุกคนว่ากันหรือเปล่าแล้วก็ปรากฏว่าแม่นางเธอก็ไปเจอมาจริงๆครับคือเธอได้เล่าว่าในตอนนั้นที่เธอได้นอนหลับฝันไปเนี่ยมันก็มีอาการเหมือนกับที่พนักงานได้มาบอกเล่าเลยคือมีหญิงแก่คนหนึ่งนะครับได้มาปรากฏตัวอยู่ต่อหน้าเธอในฝันนะแต่นอกจากนั้นยังไม่พอสิ่งที่เธอได้เจอมากกว่าพนักงานเหล่านั้นนะครับก็คือเธอเนี่ยมักจะตื่นขึ้นมาด้วยอาการแบบหายใจไม่ออกเหมือนกับมีใครนะครับมาบีบคออยู่สักพักหนึ่งเลยจนกระทั่งทำให้ผู้เช่าผู้นั้นที่แต่เดิมไม่เชื่อเรื่องผีนะครับก็ต้องไปจ้างหมอผีมาไล่ผงไล่ผีอะไรกันเลยคืออยู่ๆก็เชื่อเรื่องผีสางขึ้นมาซะงั้น แต่ก็เอาเป็นว่าถึงแม้ว่าหมอผีจะมาไล่ยังไงก็ตามนะครับ มันก็ไม่มีทีท่าหรือวี่แววเลยที่เหมือนกับว่าสิ่งชั่วร้ายซึ่งอยู่ในบ้านหลังนั้นเนี่ยมันจะได้ถูกไล่ออกไปนะครับและก็เช่นเคยเมื่อไล่ออกไปไม่ได้เนี่ยกิจการของเธอนะครับมันก็เหมือนกับคนอื่นๆที่เคยมาเช่าบ้านหลังนี้ก่อนแหละครับก็คือตกลงฮวบฮวบขายของอะไรไม่ได้จนกระทั่งเธอเนี่ยไม่มีตังค์สามารถจะจ่ายค่าเช่าต่อได้แล้วก็เลยต้องย้ายออกไปแล้วก็ทิ้งให้ตึกแถวหลังนี้นะครับกลายเป็นบ้านร้างไปเลยครับเนื่องจากพอมันมีข่าวเสียหายๆแบบนี้เยอะขึ้นมาใช่ไหมผู้เช่าคนใหม่เนี่ยเขาคงจะไม่อยากมาเช่าแล้วล่ะครับ จนกระทั่งเวลานี้เนี่ยมันได้ดำเนินมาถึงช่วงปี 2002 ครับที่ไอ้เจ้าของตึกแถวเนี่ยก็เห็นว่า ไหนๆคงจะไม่มีใครมาเช่าตึกแถวเพื่อการพาณิชย์เพราะว่ามันมีข่าวว่ามาทำธุรกิจทีไรเนี่ยก็เจ๊งไม่เป็นท่าทุกทีดังนั้นเองก็ไม่ต้องเอาห้องแถวนี้เนี่ยเป็นการขายของแล้วแต่จะเปิดให้มันเป็นอพาร์ตเมนต์อย่างหรูเลยที่จะให้คนเนี่ยเอาไว้ใช้อาศัยแทนและทางเจ้าของตึกแถวนะครับก็คิดที่จะ renovate ตกแต่งตึกแถวแห่งนี้ใหม่เลยครับและก็เป็นเวลานั้นเองแหละครับที่ทางเจ้าของตึกแถวเนี่ยเขาเหมือนจะไปสังเกตเห็นบล็อกคอนกรีตอันหนึ่งที่มันวางอยู่ติดกำแพงทุ่งใต้ดินบ้านนะครับที่จะมีขนาดความกว้างประมาณ 40 สูงประมาณ 60 อยู่ซึ่งเขาจำได้ว่าไอตอนที่เขามาปรับปรุงบ้านหลังนี้ตอนแรกเนี่ยมันไม่ได้มีกล่องคอนกรีตอะไรแบบนี้อยู่เลยนี่นะแล้วดูจากลักษณะของกล่องคอนกรีตเนี่ยมันก็ดูไม่ใช่โครงสร้างของบ้านนะครับแต่มันเหมือนกับว่าจะเป็นคอนกรีตที่มีใครเนี่ยเอามาก่อต่อเติมเอาไว้หรือเปล่านั่นเองแหละครับเมื่อเห็นมันรกตาแบบนี้เนี่ยทางเจ้าของห้องแถวนะครับก็เลยได้สั่งให้คนที่มารื้อบ้านน่ะทุบเจ้ากำแพงคอนกรีตนี้ออกไปเลยและเมื่อเจ้ากำแพงคอนกรีตปริศนานี่มันได้แตกออกเท่านั้นแหละครับมันก็ทำให้ทุกคนที่อยู่ในไซต์งานน่ะถึงกับฮากพุ่งเลยครับเพราะว่ามันมีแมลงวันจำนวนมากมายนะได้รีบบินมายังรูคอนกรีตที่แตกออกตรงนั้นเลยครับที่ว่ารูนั้นเนี่ยมันจะส่งกลิ่นเหม็นเปรี้ยวแบบโคลนสาบควายซึ่งอธิบายก็ไม่ถูกนะครับออกมาที่ถึงแม้ว่าพวกเขาจะเอาพัดลมอะไรมาพัดเป่ากลิ่นยังไงนะครับกลิ่นมันก็ออกไม่หมดฮะและเมื่อได้มองเข้าไปยังกำแพงคอนกรีตนั่นแหละครับก็เหมือนกับว่ามันจะมีถุงพลาสติกอะไรที่เหมือนกับถุงขยะใบใหญ่ๆนะครับใส่ของอะไรแล้วก็มัดเอาไว้แน่นอย่างดีเลยซึ่งเมื่อแกะออกมาเท่านั้นแหละเพื่อนๆก็คงไม่ต้องเดานะครับว่ามันจะเป็นอะไร มันคืออสุภะฮะแล้วก็เป็นอสุภะเปียกๆของผู้หญิงนางหนึ่งที่ได้ถูกเก็บไว้นานด้วยคือเก็บไว้นานจนกระทั่งแบบของเหลวที่มันอยู่ในตัวเธอนะครับมันไหลออกมาแล้วก็ละลายตัวเธอเป็นเหมือนมัมมี่เปียกอะไรอย่างนั้นเลยนะและด้วยความที่มันไม่ได้ระบายอากาศนานแบบนี้นะครับกลิ่นมันก็เลยได้อุตลุไปทั่วทั้งย่านเลยล่ะครับที่ตอนนี้นะฮะจากซึ่งชาวบ้านเคยมีข่าวล่ำข่าวหรือเรื่องผีเนี่ยไอ้ตึกแถวแห่งนี้นะครับก็ได้โด่งดังไปในฐานะของบ้านที่เคยมีการฆาตกรรมเกิดขึ้นด้วยครับเมื่อเรื่องเป็นแบบนี้แหละครับเขาจะโทรไปหาใครแล้วก็ต้องโทรหา police ใช่ไหมและเมื่อ police มาถึงนะครับ police เนี่ยก็ได้รีบนำเอาร่างมัมมี่เปียกเนี่ยนะครับไปสำรวจดูเลยแล้วก็พบว่ามันน่าจะเป็นร่างของหญิงชราคนหนึ่งนะครับที่น่าจะมีอายุสักประมาณ 50-60 ปีนะแต่ก็ไม่รู้นะครับว่าเธอเป็นใครแล้วมาจากที่ไหนเพราะแบบแหมร่างมันก็เละเละซะจนแบบลายนิ้วมือของที่มือเธอเนี่ยมันละลายจนตำรวจไม่สามารถเอาไปตรวจได้แล้วนะครับแต่ว่าเธอก็ยังคงมีฟันที่คงเป็นรูปเป็นร่างอยู่ตำรวจนะครับก็เลยเอาฟันเธอเนี่ยไปตรวจสอบก่อนซึ่งในระหว่างที่ตำรวจกำลังสืบคดีอยู่นี่นะครับมันก็จะเริ่มมีข่าวลือเกี่ยวกับทฤษฎีต่างๆนานามากมายเลยว่า ที่บ้านแห่งนี้เนี่ยมันได้เกิดอะไรขึ้นนะครับที่ก็แน่นอนว่ามันจะต้องมีคนเนี่ยเอาเรื่องเหล่านี้ไปโยงกับเรื่องราวผีๆแล้วก็หลอนๆที่ได้เกิดขึ้นมายังบ้านแห่งนี้นะครับเช่นอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าผู้หญิงที่ได้ถูกฆาตกรรมนี้เนี่ยเธอต้องการจะเรียกร้องความเป็นธรรมต้องการจะให้ใครสักคนเนี่ยมารู้ว่าเธออยู่ใต้บ้านแห่งนี้นะครับก็เลยขึ้นไปเข้าฝันชาวบ้านไปผีอำบ้างไปทำให้กิจการเขาชิบหายวายวอดหรือว่าจะไปหาตัวตายตัวแทนนะครับโดยการไปเอาชีวิตคนต่างๆมากมายที่เคยมาอยู่ในบ้านแห่งนี้เนี่ยให้จากไปอะไรแบบนี้นะครับซึ่งอันนี้ถ้าถามแอดตรงๆว่าแอดคิดยังไงนะแอดคิดว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญมากกว่าครับกับการที่แบบมีคนตายอะไรเนี่ยเพราะว่า เวลาคนเรามันจะตายเนี่ยมันก็ไม่ได้บอกว่ามันตายตอนไหนเป็นเวลาที่เหมาะสมหรือตายตอนไหนเป็นเวลาที่ผีมาเอาใช่ไหมคือนึกจะตายตอนไหนคนเรามันก็ตายได้บวกกับว่าไอ้โรคมะเร็งที่แต่ละคนได้ตายไปนะครับมันก็เป็นโรคที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าจะต้องเป็นคนที่มีสุขภาพแย่ๆนะถึงจะต้องเป็นมะเร็งอย่างเดียวได้คือคนที่มีสุขภาพดีๆอยู่วันดีคืนดีขึ้นมาเป็นมะเร็งอะไรแบบเนี้ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับส่วนไอ้เรื่องกิจการงานธุรกิจที่มันได้ทำแล้วก็เจ๊งทำแล้วก็เจ๊งนะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะเพราะแบบหลายๆคนที่ทำธุรกิจนะครับก็คงจะรู้กันใช่ไหมว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ทำได้ง่ายๆเลยคนที่ทำแล้วมันมีเจ๊งนะมันก็มีเยอะแยะมากครับแต่เอาเป็นว่าในตอนนี้เนี่ยเราภาพตัดกลับมาอย่างที่คุณตำรวจบ้างดีกว่า ที่ในที่สุดนะครับตำรวจก็สามารถหาตัวตนของผู้หญิงที่ได้อยู่ในกำแพงคอนกรีตนั้นเจอครับ โดยวิธีการที่ตำรวจนะครับจะเอาอายุที่เขาได้คาดการณ์ของเธอนะไปเทียบกับรายชื่อของบุคคลที่หายตัวไปในระหว่าง10 ปีที่ผ่านมานะครับบวกกับฟันที่ตำรวจเขาได้ไปเก็บมาด้วยนั่นแหละแล้วก็พบว่าแม่หญิงคนนี้นะครับก็เหมือนกับว่าจะเป็นแม่ย่าคนหนึ่งที่ครอบครัวของเธอนะได้มาแจ้งความไว้แล้วว่าเธอได้หายตัวไปกว่า10 ปีที่แล้วครับหลังจากที่เธอได้ออกไปทำธุระกับชายคนหนึ่งนะครับซึ่งไอ้ชายคนหนึ่งที่ว่าเนี่ยเอาจริงๆแล้วก็คือผู้เพื่อนของผู้เช่าคนแรกนั่นเองครับคือจำได้ไหมไอ้ที่บอกว่าผู้เช่าคนแรกเนี่ยเขาได้ไปเซ็นค้ำประกันให้กับผู้เพื่อนจนต้องเป็นหนี้เป็นสินแล้วตัวเองต้องฆ่าตัวตายนะครับคือตอนนั้นเองก็เหมือนกับว่า นอกจากที่เพื่อนคนนั้นจะไม่มีตังค์จนต้องไปขอให้คนอื่นมาเซ็นค้ำประกันแล้วนะครับเฮียแกก็ยังไม่มียางอายครับไปขอยืมตังค์จากคนอื่นอีกมากมาย ซึ่งหนึ่งในคนนั้นก็คือแม่หญิงผู้ที่ได้ติดอยู่ในกำแพงเนี่ยแหละครับที่ก็เหมือนกับว่าจะเคยเป็นเพื่อนร่วมงานเก่าอะไรกันมาก่อนนะแต่ทีนี้พอยืมตังกันไปยืมตังกันมาเยอะๆแล้วไม่ได้คืนสักทีเนี่ยก็เหมือนกับว่าแม่หญิงคนนั้นนะครับเธอก็แบบไม่ให้ยืมตังค์แล้วไงบอกไม่รู้ล่ะถ้าเธอไม่จ่ายตังค์รอบที่แล้วฉันมาก่อนฉันก็จะไม่ให้ตังค์เธอรอบต่อไปนะผู้ชายคนนั้นก็เลยยั่วครับไม่รู้จะทำยังไงก็เลยคิดแผนการชั่วร้ายขึ้นมาเลยก็คือหลอกแม่หญิงคนนั้นนะครับเข้ามาชัตดาวน์หลังจากนั้นก็จับเธอเนี่ยยัดลงคอนกรีตเลยนะครับผมก็คือว่ากันว่าเขาไปแอบขนเอาอิฐเอาคอนกรีตอะไรเนี่ยมาก่อยังห้องเช่าใต้ดินนั่นแหละ ประเด็นคือไอซีเมนต์ที่เอามาก่อคอนกรีตเนี่ยนะก็ว่ากันว่าไปขโมยมาด้วยฮะนั่นแหละครับมันก็เลยได้ทำให้มีบล็อกคอนกรีตที่ติดอยู่ยังกำแพงห้องใต้ดินของตึกแถวนั้นเนี่ยอยู่มานานนมเลยที่พอเปลี่ยนผู้เช่าคนใหม่ๆคนใหม่ๆไปนะครับไอ้ผู้เช่านั้นเนี่ยก็ไม่รู้ด้วยว่าไอ้บล็อกคอนกรีตที่มันอยู่ในห้องใต้ดินเนี่ยมันมีเอาไว้ทำไมครับก็คงคิดแบบเหมือนกับมันคงจะเป็นโครงสร้างของตึกอะไรที่มีอยู่แล้วละมั้งก็เลยไม่ได้ใส่ใจอะไรอยู่เรื่อยมาเลยนะครับแต่ทีนี้เองมันก็มีปริศนาที่ว่าแล้วไอ้ผู้เช่าคนแรกที่ได้ไปฆ่าตัวตายหลังจากการปฏิบัติธรรมเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันจะมีส่วนเอี่ยวส่วนเกี่ยวข้องอะไรเกี่ยวกับคดีนี้หรือเปล่านะครับก็คือแบบอาจจะร่วมมือกันทำแล้วภายหลังก็ไปเกิดอาการเครียดที่แบบเก็บหลักฐานอะไรไว้อย่างนี้อยู่ใต้ห้องแถวตัวเองเข้านะครับก็เลยไปซึบตัวเองเข้าเพราะแบบมันจะเป็นไปได้ยังไงใช่ไหมที่ให้เพื่อนคนหนึ่งเนี่ยมาก่อคอนกรีตขังร่างของหญิงคนไหนก็ไม่รู้ไว้ในห้องใต้ดินของตึกแถวเช่าตนเองแต่อย่างไรก็ตามนะครับเรื่องนี้เนี่ยก็เหมือนกับจะเป็นเรื่องที่หาคำตอบไม่ได้นะฮะเพราะว่าเจ้าตัวเองเนี่ยก็ได้จากโลกนี้ไปแล้วแล้วคนร้ายที่ตำรวจได้จับมาได้นะครับเขาก็ไม่ได้สารภาพอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ขึ้นมาเลยก็เลยทำให้คดีนี้นะครับเหมือนกับจะเป็นคดีที่ตำรวจบอกปิดแล้วแต่ทว่ามันก็ยังมีข้อสงสัยอะไรงงๆหลายอย่างให้ชาวบ้านเขาได้เล่าต่อกันเป็นเรื่องผีๆนี่แหละครับที่ถ้าหากว่าใครมีเรื่องอะไรน่าสนใจอยากจะแอดเล่าอยู่นะครับผมก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ด้านล่างเด้อแล้วก็อย่าลืมติด #FNDiary เล่าเรื่องด้วยนะครับแล้ววันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย